สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน ดร.โสภิต วณิชถนอม ในรายการแหล่งเรียนรู้ครูคุณธรรม รายการดีมีสาระที่เป็นประโยชน์ต่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้สนใจทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะนำเสนอเรื่องอำนาจและบารมี อำนาจและบารมีแตกต่างกัน ถ้าผู้มีอำนาจต้องการจะสร้างบารมีจะต้องใช้อำนาจโดยชอบธรรม กล่าวคือ ต้องใช้อำนาจด้วยความเป็นธรรม มีความยุติธรรม และเป็นไปด้วยความถูกต้อง จึงจะเป็นการสร้างบารมี ส่งผลให้เกิดพลัง อำนาจและบารมี อำนาจอาจได้มาจากการสืบทอดมาจากครอบครัวหรือวงตระกูล เช่น ลูกสืบทอดจากพ่อ อำนาจอาจเกิดจากบุญบารมี อำนาจลักษณะนี้มักเป็นผู้มีความสามารถที่มีลักษณะพิเศษ เช่น การเป็นวีรบุรุษ ศาสดาทางศาสนา หรือปราชญ์ผู้เปรื่องกฎหมาย หรืออำนาจอาจเกิดจากกฎหมาย ส่วนบารมีเป็นผลมาจากการทำความดี ทำให้มีคนรัก ความดีที่เห็นง่ายๆก็คือ การช่วยเหลือผู้อื่น และสังคมทุกรูปแบบ เป็นพฤติกรรมของการให้ ยิ่งช่วยมาก ให้มาก คนก็รักมาก ศรัทธา ชื่นชม นิยมมาก บารมีเป็นเรื่องของความสามารถในการให้ ใครให้ได้มากก็มีบารมีมาก ถ้าเป็นการให้อย่างมีเมตตาและบริสุทธิ์ใจ จะยิ่งได้บารมีมาก คนที่มีบารมีนั้นจะไม่โด่งดังเท่าอำนาจ คนไม่เกรงกลัวเหมือนคนมีอำนาจ แต่จะเกรงใจ คนอยากอยู่ใกล้เพราะอบอุ่นไม่ร้อนรน แย่งชิงผลประโยชน์เหมือนตอนอยู่ใกล้คนมีอำนาจ การมีอำนาจก็สามารถสร้างบารมีได้ หากการใช้อำนาจนั้นอยู่บนหลักความชอบธรรม ซึ่งประกอบด้วยความเป็นธรรม ความยุติธรรม และความถูกต้อง ผู้ใช้อำนาจโดยชอบธรรมเช่นนี้ ย่อมทำให้ผู้ที่อยู่ใต้อำนาจนั้น ยอมรับอำนาจอย่างสมัครใจ มากกว่าที่จะเกิดจากความกลัวที่จะถูกทำโทษ หรือว่าความอยากได้รางวัล อำนาจที่มีฐานมาจากการยอมรับร่วมกันของกลุ่มหรือสังคม โดยกลุ่มหรือสังคมนั้นๆ จะเป็นผู้กำหนดร่วมกันว่า ใครคือผู้ที่สมควรจะมีอำนาจ ถือเป็นอำนาจโดยชอบธรรม และเป็นอำนาจที่ก่อให้เกิดบารมี ดังจะเห็นได้ว่าการสร้างอำนาจอาจจะไม่เกิดบารมี เพราะเป็นเพียงความสามารถที่จะควบคุมคนอื่นให้ปฏิบัติตามได้ โดยการสั่งการหรือบัญชาการ แต่การสร้างบารมีอาจทำให้มีอำนาจ เพราะความดีทำให้มีคนรัก อันจะเป็นผลให้ตกอยู่ใต้อำนาจโดยไม่รู้ตัว ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจรับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ